ยิ่งนวดหน้ายิ่งจนถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ วันนี้นะคะคุณธัญจะมาบอกเลยประสบการณ์จากการนวดหน้ามา ห้า ปีเต็มๆสิ่งหนึ่งที่คนเข้าใจผิดเลยก็คือฉันจะต้องมีหน้าร้านก่อนฉันถึงจะทำธุรกิจนวดหน้าได้ นั่นคือโมเดลในการทำธุรกิจสมัยก่อนในโมเดลการทำธุรกิจสมัยนี้หัวใจสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องรู้วิธีการว่าคุณจะสร้างเงินจากธุรกิจของคุณได้อย่างไรคุณจะสร้างกำไรจากธุรกิจของคุณได้อย่างไรแต่วันนี้หลายคนไปโฟกัสว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปหาทำเลเปิดร้านก่อนค่ะครูเดี๋ยวหนูจะต้องตกแต่งร้านก่อนค่ะครูเดี๋ยวหนูจะต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าร้านก่อนค่ะครูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างที่คุณพูดมามันคือรายจ่ายหมดป่ะรายจ่ายหมดทุกบาททุกสตางค์เลยนะวันนี้คุณมีแต่จ่ายและตัวคุณน่ะคุณรู้วิธีการที่จะหาเงินเข้าหรือยังคุณรู้หรือยังว่าคุณจะสร้างกำไรมันได้อย่างไรเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งเริ่มต้นเปิดร้านถ้าคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะหาเงินจากมันได้อย่างไรคุณไม่รู้เลยว่ารสนิยมลูกค้าของคุณคือใครคุณจะตั้งราคาที่เท่าไหร่เพราะถ้าคุณรู้ข้อนี้หมดแล้วนะครูบอกเลยว่าการเปิดร้านมันง่ายมากๆและมันจะดีกว่าทวีคูณกว่าถ้าคุณเอากำไรมาเปิดร้าน สองเลยนะคะก็คือการสร้างแบรนด์คู่ขาคู่ขาคู่ขาเดี๋ยวหนูนะคะสร้างแบรนด์ก่อนตอนนี้นะคะกำลังคิดว่าจะตั้งชื่อแบรนด์อะไรดีแล้วก็จะใช้โลโก้แบรนด์อะไรดีหนูไปจ้างคนออกแบบอยู่ค่ะครูตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ชื่อแบรนด์อะไรดีเฮ้ย จ่ายอีกแล้วยังไม่ทันจะได้เงินเลยคุณก็หาเรื่องจ่ายอีกแล้วก่อนคุณจะสร้างแบรนด์เนี่ยคุณรู้จักไหมคะว่าแบรนด์มีทั้งหมดกี่ประเภทแบรนด์มีทั้งหมดอยู่สามประเภทหนึ่งคือแบรนด์ corporate แบรนด์ corporate คือแบรนด์องค์กรใหญ่ๆอันนี้ตัดออกไปได้เลยแบรนด์ที่สองนะคะก็คือแบรนด์สินค้าที่เราเห็นนะคะในทีวีที่เขามีโฆษณาไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราออกแบบโลโก้แบรนด์มาของเรามันไม่ต่างอะไรกับสินค้าแล้วคุณใช้เงินเท่าไหร่อ่ะกว่าคนจะเห็นโลโก้แบรนด์คุณกว่าคนจะติดแบรนด์คุณนานปะใช้เงินมหาศาลมากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้จ่ายหนักมากกว่าคนจะติดแบรนด์คุณแต่แบรนด์ที่สามคือ personal branding personal branding นะคะคือแบรนด์บุคคลเราจำเป็นที่ต้องสร้างแบรนด์บุคคลเพราะอะไรรู้ป่ะการที่เราจะทำแบรนด์ให้รวยเร็วและรวยไวคือหนึ่งเราจะต้องเอาหน้าของเราเนี่ยออกมาเป็นโลโก้ของแบรนด์ และชื่อของเราก็เป็นชื่อของแบรนด์เพื่อมาการันตีสินค้าของตัวเราเราออกมาพูดเราออกมาให้ความรู้กับผู้คนเพื่อให้คนรักแบรนด์เราศรัทธาในแบรนด์เรายิ่งเราออกมาให้ความรู้และช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่นะคะคนยิ่งรักคุณมากเท่านั้นคุณจำไว้เลยค่ะยิ่งคุณออกกล้องมากเท่าไหร่คุณเอาหน้าคุณออกมาเนี่ยคนเห็นคุณมากเท่าไหร่ความดังเท่ากับความรวย และคนจะรักและศรัทธาตัวคุณแบบมาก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 นะคะสามเลยนะคะเดี๋ยวเปิดร้านก่อนค่ะครูเดี๋ยวจะจ้างพนักงานมาให้พนักงานมาทำเฮ้ย ตกม้าตายกันทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะพอคุณไปจ้าง therapist มานวดหน้าพอเขาเป็นพอเขาเก่งนิสัยของคนนะ เขาจะยอมรับและนับถือคือคนที่เก่งกว่าและถ้าวันนี้คุณไม่ได้เก่งกว่าเขาคุณไม่มีอะไรที่เก่งกว่าเขาเลยเขาไม่มีทางอยู่กับคุณแน่นอนแต่ถ้าเขาจะอยู่กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเรียกร้องในสิ่งที่เขาต้องการได้และเขาก็จะเรียกร้องคุณไปเรื่อยๆนี่คือปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะคะที่ครูธัญเจอแล้วแบบลูกศิษย์มาปรึกษาเยอะ มากๆเพราะฉะนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณเอาตัวเองออกกล้องและคุณดัง ลูกค้าจะไหลเข้ามาหาคุณลูกค้าเยอะมากเท่าไหร่เงินยิ่งมามากขึ้นเท่านั้นยิ่งเงินมากลูกน้องง้อค่ะง้อคุณเด็กถูกปะเพราะเขาต้องการเงินเขามาทำงานเขาต้องการเงินฉะนั้นวันนี้นะคะคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องนวดหน้าเก่งแต่คุณจำเป็นที่ต้องนวดหน้าเป็นแล้วก็รู้วิธีการว่าคุณจะต้องทำเทคนิคไหนให้ลูกค้ารักคุณคุณจะต้องทำเทคนิคไหนให้ลูกค้าชอบคุณนี่แหละค่ะครูบอกเลยว่าสามข้อนี้นะเป็นสิ่งที่คนแบบมองข้ามแล้วตกมาตายกันหมดสรุปเลยนะคะครูบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณจะไปหาร้านก่อนหาทำเลก่อนตกแต่งร้านก่อนอย่าทำเพราะคุณจ่ายเงินก่อนมันจะยิ่งทำให้คุณจนเวลาคุณไปจ่ายเงินเยอะคุณจะเครียดคุณจะปวดหัวแล้วเวลาคุณทำงานแต่ละเดือนนะคุณจะคิดหาแต่ว่าเฮ้ยฉันต้องหาเงินไปจ่ายค่าเช่าร้านยังไงฉันต้องไปหาเงินจ่ายค่าไฟยังไงฉันต้องหาเงินไปจ่ายค่าลูกน้องยังไงจนแน่นอนเพราะคุณทำงานแบบไม่มีความสุขสองเลยนะคะก็คือไปสร้างแบรนด์คุณจะต้องรู้จักการสร้างแบรนด์ก่อนถ้าวันนี้คุณไม่รู้จักการสร้างแบรนด์เลยนะคุณไปออกแบบโลโก้แบรนด์คุณไปสร้างชื่อแบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วนะโลโก้แบรนด์ที่ดีที่สุดคือหน้าคุณชื่อแบรนด์ที่สุดคือชื่อคุณคุณทำยังไงก็ได้โดยการที่ตัวคุณอะเอาตัวเองออกกล้องไปทุกช่องทางย้ำนะว่าทุกช่องทางให้คนเห็นคุณมากที่สุดนี่ก็คือการสร้างแบรนด์ละค่ะข้อที่สามเลยนะคะถ้าคุณดังแล้วครูบอกเลยสรุปง่ายๆลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้เองแล้วก็คุณไม่ต้องง้อ therapist เพราะว่าลูกค้ามาเท่ากับเงินและลูกน้องที่เขามาอยู่กับคุณเขาต้องการเงินคุณให้เงินเขาได้เขาก็อยู่ได้เก็ตปะ และคุณจะเก่งกว่าเขาเหนือกว่าเขาคุณไม่ต้องง้อลูกน้องอีกต่อไปและสำคัญที่สุดหัวใจสำคัญที่สุดเลยคืออะไรปะคุณไม่ต้องไปแข่งราคากับใครเลยคุณไม่ต้องไปแข่งถูกถ้าวันนี้นะ คุณดัง คุณรักษาหน้าน้ำของคุณไว้นะ คุณไม่ต้องไปแข่งราคา วันนี้นะคะครูธัญบอกเลยว่าครูธัญไม่ได้สอนแค่การนวดหน้าให้กับคุณเท่านั้น แต่ครูธัญสอนวิธีการปรับสมองปรับ mindset ให้คุณเป็นสมองเศรษฐี และวางแผนวิธีการว่าคุณเนี่ยจะเริ่มต้นนวดหน้าอย่างไรให้ได้กำไรให้เร็วที่สุดนะคะ ใช้กำไรตัวนี้มาเปิดร้านดีกว่า แล้วครูก็สอนวิธีการว่าตัวคุณเองเนี่ยจะต้องออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ เริ่มต้นแบบไหนอย่างไร วันนี้นะครูบอกเลยว่าถ้าคุณทำธุรกิจและคุณไม่เอาธุรกิจของคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์ ธุรกิจของคุณจะจบไปแบบง่ายๆ เลือกเอานะคะว่าคุณอยากรวยจากการนวดหน้า หรืออยากจนจากการนวดหน้า ถ้าอยากจนไม่ต้องเจอกัน แต่ถ้าอยากรวยมาเจอกันค่ะ กับครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิต แล้วก็ปั้นแบรนด์คุณให้ดังนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูธัญนะคะ ทาง TikTok เพจ YouTube Line ไอ จี หรือถ้าใครอยากเรียนนะคะ อยากรวยเร็วไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูก มาเรียนกับครูธัญได้ เพราะสิ่งที่ครูธัญสอนบอกเลยว่ามาจากประสบการณ์ตรงๆของครู ครูบอกวิธีการของคุณและคุณไปลงมือทำ ถ้าคุณทำตามที่ครูบอกนะ รับรองค่ะสำเร็จแน่นอน กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์